ดีเช้าวันจันทร์ที่สดใส สวัสดีคุณครูแมวหรือยังคะ เก่งมาก สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ วันนี้วันจันทร์สีเหลืองนะคะ สิ่งที่คุณครูแมวอยากเตือนและห่วงมากคือ ช่วงนี้ใครที่ดูข่าวจะเห็นว่า ติดเชื้อโควิดเพิ่มทุกวันเลย เดี๋ยวนี้ 23,000 24,000 แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็มีผู้เสียชีวิต 189 200 คนแล้วใช่ไหมคะ อันตรายมากเลย สิ่งที่ลูกจะต้องทำคืออาบน้ำสระผมทุกวันนะคะ เราไม่ต้องออกไปข้างนอกเลย ก่อนทานขนมลูกต้องล้างมือให้สะอาด ถ้าเป็นไปได้ตัดขนมใส่จานก่อนไปทิ้ง ล้างมือให้สะอาดแล้วค่อยมาหยิบขนมทานนะคะ เชื้อโรคเข้าได้ทางตา จมูกและปาก ถ้านักเรียนไม่มั่นใจว่ามือสะอาดไม่สะอาด อย่าขยี้ตา อย่าแคะจมูก อย่าเอานิ้วอมนะคะ ดินสอที่เราเขียนก็อมไม่ได้นะคะ เพราะเชื้ออยู่ในอากาศ นานกว่าแล้วนะคะ เชื้อตัวใหม่อยู่ได้ลอยอยู่ในอากาศได้ 3 วัน 4 วันเลยนะคะ แล้วมันก็จะมาติดผมเราติดเสื้อผ้าเราติดมือติดสิ่งของที่เราวางอยู่ ฉะนั้นอย่าเอาเข้าปากนะคะ นักเรียนต้องล้างมือบ่อยๆ ล้างมือน้ำเปล่าก็ไม่สะอาดนะคะ ต้องล้างด้วยสบู่นะคะ แล้วก็ซับมือให้สะอาด การซับมือคือใช้กระดาษทิชชู่ดีที่สุด เพราะตอนนี้เราไม่รู้ บางทีเรียนไปเห็นผ้าวางอยู่ ผ้าของแม่วางอยู่ที่โต๊ะสะอาดได้เลยมาเช็ดมือ แม่อาจจะเช็ดพื้นไปแล้วก็ได้ใช่ไหมคะ ฉะนั้นต้องล้างด้วยน้ำสบู่ทุกครั้งนะคะ ถ้าเราออกไปข้างนอกต้องใช้แอลกอฮอล์ในการล้างมือด้วยนะคะ ล้างน้ำเปล่าอย่างเดียวไม่สะอาดนะคะ คุณครูเป็นห่วงนะคะ นักเรียนดูข่าวไหมคะ เด็กๆที่ติดโควิดก็ต้องไปอยู่โรงพยาบาลสนาม นักเรียนก็ต้องคิดถึงคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายใช่ไหมคะ ข้าวก็ต้องทานเอง เหงาด้วยแล้วเราไปอยู่กับใครก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ ฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพ แล้วถ้าเป็นไปได้อย่าลืมออกกำลังกายนะคะสะบัดแขนสะบัดขาแล้วก็วิ่งวิ่งอยู่ในบ้านก็ได้ถ้าเราไม่อยากออกข้างนอกเขาเรียกว่าย่ำอยู่กับที่เปิดเพลงแล้วก็ย่ำนะคะครูแมวก็ทำเพราะกลัวไงคะออกกำลังกายเนี่ยหมุนมือไม่จำเป็นต้องมีเพลงเราก็ทำได้นะคะ การออกกำลังกายไม่จำเป็นการย่ำอยู่กับที่เป็นร้อยครั้งเนี่ยก็เป็นการออกกำลังกายหรือกระโดดตบอย่างเงี้ยนักเรียนก็ได้ออกกำลังกายแล้วปอดเราก็จะแข็งแรงนะคะ แต่ต้องอาบน้ำสระผมทุกวันล้างมือบ่อยๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปเรียนคณิตศาสตร์ จงหาคำตอบแบบแนวนอน แต่เป็นเลข2หลักทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ตัวตั้งตัวบวก ตัวตั้งหรือตัวลบก็แล้วแต่มี2หลักไปดูกันค่ะไปดูกัน เลขตัวเดียว มีค่าอยู่ในหลักหน่วยใช่ไหมคะ ถ้ามี2ตัวครูแมวบอกว่ายังไงคะ ตัวนี้ตัวหลังตัวนี้ตัวหน้า คนที่เดินข้างหน้าเป็นพี่จำไว้นะคะ เหมือนพี่เกิดก่อน คนที่อยู่ข้างหลังเป็นน้องนะคะ ชื่อประจำของน้องที่อยู่ตัวหลัง เขาชื่อว่า หลักหน่วย ชื่อของพี่เขาจะชื่อว่าหลักสิบ จำไว้นะคะน้องเดินหลังพี่เดินหน้าพี่ชื่อสิบน้องชื่อหน่วยนะคะไม่ว่าจะจำนวนไหน หลักที่อยู่ข้างหลังน้องตัวหลังจะชื่อหน่วย พี่ตัวหน้าจะชื่อหลักสิบเขาจะชื่อหลักหน่วยกับหลักสิบตัวหลังเป็นน้องชื่อหลักหน่วยมีค่าแค่ตัวเองตัวพี่อยู่หลักสิบมีค่าออกเสียงว่า10หรือ20มาดูจงหาคำตอบเช่น ท่านครูมาให้ว่า28บวก9สิ่งที่เรียนทำได้ง่ายเลยก็นับ28ต่อให้ถึง9 28แล้วชูนิ้วขึ้นมา9 28แล้ว29 30 31 32 33 34 35 36 37คำตอบก็คือ37แต่เมื่อไหร่ที่เป็นเลข2หลักเช่น10เวลานักเรียนเขียนไม่เขียนเบียดกันอย่างนี้นะคะไม่เอานะคะไม่ว่าจะเป็นสมุดตารางหรือไม่ใช่นักเรียนต้องเขียนให้ห่างกัน บวกอะไรคะ เห็นไหมคะเขียนห่างกันเท่ากับ ตอนนี้ เลข2หลักหน่วย10หน่วย10เวลาทำ ต้องให้เกียรติน้องเราเป็นพี่เราต้องดูแลน้องก่อนเราเอาโยงเลย น้องบวกน้องหลักหน่วยบวกหลักหน่วยน้องชื่อหน่วยน้องชื่อหน่วย0บวก8ได้8ใส่ไว้ด้านหลัง ต่อไปพี่บวกพี่1บวก1ได้2ก็ใส่ไว้ข้างหน้าเพราะพี่บวกพี่ต้องมาเดินข้างหน้าต่อไป ดูกันต่อนะคะต่อไป24เห็นไหมคะครูเราเขียนห่างบวกอะไรคะ บวก15อันนี้เรามาดูตัวไหนเป็นน้อง4เป็นน้องอยู่หลักหน่วย5เป็นน้องอยู่หลักหน่วยเป็นพี่ต้องให้ น้องบวกเสร็จก่อนนะคะ4บวก5นักเรียนก็เอา4ไว้ในใจชูนิ้วขึ้นมา4แล้ว5 6 7 8 9เขียนไว้ด้านหลัง9เป็นน้องและได้คำตอบต่อไปเหลือพี่และพี่ทำยังไงพี่คือหลัก10 2บวกกับหลัก10ตัวนี้คือ1 2บวก1เอา2ไว้ในใจชูนิ้ว1 2แล้ว3ก็ใส่3ไว้ข้างหน้ามาดูข้อต่อไปมาดูกันต่อนะคะ15บวก31ทำยังไงคะ ต้องบวกน้องก่อนนะคะเราเป็นพี่เราต้องดูแลน้องน้องคือตัวหลังอยู่หลักหน่วย โยงไป5บวก1 5ไว้ในใจชูนิ้ว1 5แล้ว6เราก็ใส่6ไว้ต่อไปเรามาบวกพี่ในหลัก10 1บวก3เราเอา3ไว้ในใจชูนิ้ว1 3แล้ว4บางคนมาเขียนตรงนี้ถูกหรือผิดคะ ผิดนะคะ เพราะเราบวกพี่3บวก1อยู่ในหลัก10เราก็ต้องใส่ไว้ข้างหน้าเข้าใจไหมคะ เราต้องดูแลน้องเราบวกน้องเสร็จเราน้องไว้ข้างหลังบวกพี่ก็เอาพี่มาไว้ข้างหน้านะคะ ตามหลักต่อไป หลักหน่วยคือน้อง2กับ0เป็นน้อง2บวก0 0ไม่มีค่าก็ได้2นะคะ ต่อไปมาบวกในหลัก10ซึ่งเป็นพี่2บวก3 3ไว้ในใจชูนิ้วขึ้นมา2 3แล้ว4 5บวกพี่ก็ต้องใส่ข้างหน้า พี่อยู่ในหลัก10ต่อไป ตอนนี้34 4เป็นน้องอยู่ในหลักหน่วยใช้4เป็นน้องโยงเลยค่ะ4บวก4 4บวก4 4ไว้ในใจชูนิ้วมา4 4ละ5 6 7 8 8ในข้างหลังเป็นน้องต่อไปพี่บวกพี่3บวก3 3ไว้ในใจชูนิ้วมา3 3ละ4 5 6 6 เลยนะคะตั้งใจทำนะทำให้ถูกให้หมดเลยนะคะครูเชื่อว่าลูกๆป.1 เก่งสุดยอดยกนิ้วโป้งให้2นิ้วเลยนะคะ